จาก 30,000 FC Coin ในวันนั้นสู่ 5,000 FC Coin ในวันนี้ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม THERacheN ในเกม FC Mobile นะครับ ทุกคนเห็น FC Coin ของผมไหมครับ เรียบร้อยครับมันจะหมดแล้วครับ และวันนี้นะครับผมจะมาเปิดตามล่าแพ็คนี่นะ ข้อเสนอพิเศษ B นะครับ เป็นแพ็คสุดท้ายนะ แล้วเราก็จะไม่เติมแล้วนะครับผมทุกคนถ้าได้มาลดีนี่ มาเตอุสแลมบอต้าอะไรนี่ขายครับ ขายนำทีมครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณเกือบๆ 6,000M นะครับ แล้วดูทีมของผมตอนนี้ครับ โอ้โห ยัง โอ้ นะ ก็ขาด GK RB LB CDM แล้วก็ ST อีก2ตัวเลยนะครับ พี่ทำไมลิวันโดไม่เล่น เล่นไม่ได้หรอ ก็ถือว่าผมจะทำ OVR ด้วยนะครับลิวันโดเนี่ยมันถือว่าดีอยู่นะ
หาร้านเติมเกม FC Mobile กันอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้ผมมาแนะนำร้านขั้นเทพเติมเกมราคาถูกเนี่ยต้องขั้นเทพเลยนะครับมันมีบริการเติมเกม FC Mobile ใช้เพียง UID ในการเติมปลอดภัยแล้วรวดเร็วมากนะครับ ในเว็บเนี่ยนะครับก็มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะ พิมพ์ค้นหาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเกม นี่นะ ราคาก็ถูกจัด
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม map LINE Rangers แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปที่สามารถช่วยเพื่อนๆได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม เกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ซึ่งแอปพลิเคชัน UgPhone เนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาท ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลด UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป กดผ่านลิงก์นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้รับโค้ดส่วนลด แล้วก็เพชรเนี่ยนะครับ เพื่อไปใช้เป็นส่วนลดได้ฟรีๆเลยนะครับ UgPhone โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ รออะไรล่ะ ดาวน์โหลดเลยสิครับ แล้วก็ ทางด้านของเตดนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 1,200 เตดนะครับ แล้วผมอยากแลกน้ำมันดีนี่ ค่าอีกประมาณ 305 เตดนะครับ ซึ่งผมยัดได้เลยนะ ถ้าผมเปิดข้อเสนอวันเนี้ยแล้วมันได้ ประมาณ 1,500M ขึ้นไปนะ แต่ว่าผมไม่ยัดดีกว่านะ มันเปลืองจัดนะทุกคน แต่วันนี้เนี่ยเป้าหมายของคลิปเรานะครับ ขอ 1,500M ขึ้นไปนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ถึง 300 ไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คนี้กันนะ ข้อเสนอพิเศษ B 5,000 FC Coin แล้วก็ B อีก 1 อันนะครับ ถือว่าคุ้มจัดนะทุกคน แล้วก็คุ้มรองลงมาก็เป็นไอ 3,000 FC ที่เปิดได้ไอคอนนะครับ แต่ว่านี้เนี่ยมันลุ้น104ถึง107นะครับ แล้วก็การเปิดแต่ละทีเนี่ยมันจะมีโอกาสออกการ์ดอันนี้นะ104ถึง107ครับ ซึ่งถ้าเปิดแต่ละทีเนี่ยมันโอกาสแค่ 7% เองนะครับ ถ้าผมเปิด5แพ็คก็มีโอกาส 35% นะครับซึ่งผมอยากได้จัดนะทุกคนขอคิดก่อนนะว่าผมเปิดทีละ5หรือ10แพ็คดี เปิดทีละ5แพ็คดีกว่านะครับ 35% โอกาส2รอบนะ แต่ผมขอทำใจก่อนนะเพราะรอบที่แล้วเนี่ยผมได้ประมาณ1,000 กว่า M มาผมเปิด104นะสัปดาห์แรกอะ่ะเปิดได้ดีมาโก้ใช่ป่ะ104อ่ะ600 ล้านนะครับขายเบ็ดเตล็ดรวมหักภาษีก็500 ล้านนะครับ แล้วก็ไอ้วอล์กเลิกดีมาใช่ป่ะก็โอ้โหไม่กี่ร้อยล้านเองครับมารอบนี้ผมขอทำใจก่อนนะ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแล้วเราก็กดไปที่ร้านค้าเลยครับแล้วเราก็เปิดครับเปิดอันนี้ก่อนนะ <laughs> ไหนๆ FD คอมก็จะหมดแล้วนะครับขอวัดดวงจากแพ็คนี้ก่อนนะครับมา ขอเอาเกลือ ล้างเกลือลงแพ็คนี้ก่อนครับนี่ มาไหนๆ 5,000 FD คอยจาก 30,000 FD คอยก็หมดแล้วนะครับผมไม่เติมเพิ่มแล้วนะแล้วเราก็มาล้างเกลือกับแพ็คนี้ก่อนนะครับมาเปดี้มาแน่นอนครับผมนี่ดีบาร่ามาแน่นอนครับผมเรียบร้อยครับ ล้างเกลือแพ็คนี้ไปแล้วนะครับ โอเคมันให้เกลือแพ็คนี้มาแล้วนะครับ แล้วเราจะรออะไรกันล่ะไปลุยกันเลยดีวะผมขอ5แพ็คครับขอให้มัน walk ก่อนนะโอกาส walk 35% ขอ walk 2รอบเลยได้ปะ ผมขอ3แต่งครับ ขอ walk ผมขอ walk อะไรก็ได้นะขอ walk 104ถึง107ก่อนนะครับ โหตอนนี้ใจเต้นจัดทุกคน แล้วก็ขอปาดซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวาเพื่อหวังผล walk มาครับอุ้ย โอ้โห walk ครับแต่ walk อะไร เอาง่ายๆคือไม่ walk ครับโอ้โห เจ็บจัด มา ผมเหลืออีก เปิดทีละ3ดีว่าทุกคน เผื่อมัน walk นะครับ ผมเปิด3แพ็คแล้วกัน นะ โอกาสก็คือโอกาสครับ ไป3แพ็ค เมื่อกี้ walk ครับดีใจเวอร์เลยนะแต่ walk อะไรก็ไม่รู้นะมารอบนี้ขอ walk ได้ไหม เฮ้ย3แพ็คยังมีโอกาส DM เยอรมัน DM โอ้โหลูดิเกอร์เอ้ยไม่ใช่100โอ้ตาโอ้มันไม่ walk นี่หว่า walk มาทำไมอ่ะโอ้ walk เหมือนไม่ walk ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับมัน walk ครับแต่มันไม่ใช่การ์ด104ถึง107นะ โอ้โห10แพ็คไม่ walk ครับ โหลุงนี้เปิดทีละ10แพ็คดีกว่าเนาะ และ 5,000 XP coin แล้วก็หมดภายใน1นาทีและแพ็คนี้ โอกาส107แค่ 6% ครับกดไป ผมขอเอาของมาปิดหน้าจอแค่นั้นแหละนะมา นี่ ตามแสงแพงเสมอครับถ้าได้104แบบรอบที่แล้วอีกนะโอ้โหเจ็บจัดครับทุกคน 106 107ไป เอาของมาปิดแล้วครับทุกคนมา ติดแพ็คไม่วอล์กอย่างน้อยมันก็ให้แหละว่า GM เนาะ มา วอล์ก
Nicholas
เป็นไอคอนมาชัวร์ครับผม
Jackson.
สัมผัสได้ครับ แล้วก็เปิดจากซ้ายไปขวาครับขอมีล้วงข้าวก่อนนะ เฮ้ย โอ้การ์ดจีน โอ้100 ST การ์ดจีน โอ้ นิโคลัสแจ็คสัน
Nicholas Jackson. Nicholas Jackson. Jackson, Jackson, Jackson. Jackson.
โอ้โห เกลือจัดเนอะทุกคนโอ้โหผมเกลือโอ้โหรอบที่แล้วได้600 ล้านรอบนี้ได้400 ล้านครับโอ้โห แจ็คสัน โอ้โห เรียบร้อยครับและในคลิปในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและ FC Coin เราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เจ็บครับเจ็บคือเจ็บจริง คือแบบช่องอื่น walk เอา walk เอานะผม walk ทุกอันนะแต่มันไม่ใช่ โอเคนะครับในคลิปในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไงกับ ID ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ